อารมณ์ก็เหมือนเด็กที่แม่ซื้อของเล่นใหม่ให้ ไล่อวด ไล่โชว์เพื่อนบ้าน แถมยังแซวว่าพี่ไทยเราอาจจะอิจฉาจนเลือดกำเดาไหล แต่หารู้ไหมว่าเพื่อนข้างบ้านเขามีของเล่นชิ้นนี้เหมือนกัน พี่ไทยเราก็มีประจำการเหมือนกัน กับระบบป้องกันภัยทางอากาศ เค เอส หนึ่ง เอ ก็เป็นอะไรที่ กัมพูชาเขามักจะตื่นตาตื่นใจกับอาวุธใหม่ที่กองทัพเขามีประจำการ ทั้งๆที่หลายประเทศเขาก็มีประจำการกันนานแล้ว กับระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือขีปนาวุธพื้นสู่อากาศอย่างระบบป้องกันภัยทางอากาศ เค เอส หนึ่ง ซี ก็ตอนที่เพื่อนบ้านเราอย่างเขมรได้รับส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศจากจีน ก็เป็นข่าวฮือฮาทางบ้านเขานะครับ ทั้งสื่อต่างก็นำเสนอกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของเขา เพื่อนำมาอุดช่องโหว่ทางอากาศของบ้านเขา เขาคงรู้ว่าไทยเรามีเครื่องบินรบและเขาเองก็อาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องการเงินที่จะจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่มาประจำการ ดังนั้นกัมพูชาเองเลยหันไปซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศ เค เอส หนึ่ง ซี จากจีน มันก็มีนัยยะสำคัญของเขานะที่จะปรับปรุงเพิ่มขีดความสามารถในกองทัพของเขา เค เอส หนึ่ง ซี เป็นระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศในรุ่นส่งออกของจีนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่จากระบบขีปนาวุธ เอช คิว สิบสอง ซึ่งจีนเองก็ได้ส่งออก เค เอส หนึ่ง ซี ไปยังหลายประเทศ หากเทียบจากค่ายอื่นแล้วของจีนถือว่าถูกกว่ามาก ซึ่งพม่ากัมพูชาและไทยเราก็ต่างมีประจำการ นี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทางกัมพูชาเขาดูถึงไม่ค่อยเกรงใจอะไรกับไทยเรา เพียงเพราะเขามีเจ้าสิ่งนี้มาประจำการในกองทัพบกของเขา ซึ่งมันก็น่าสนใจนะกับคำถามที่ว่าเครื่องบินรบของไทยเรา เอฟ สิบหก Gripen เอาชนะระบบต่อสู้ อากาศยาน เอช เค หนึ่ง ซี ของเขมรได้ไหม ซึ่งเขมรเองก็ได้รับมอบระบบต่อสู้อากาศยาน เอช เค หนึ่ง ซี จากจีนเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และมีพิสัยยิงไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร เครื่องบินรบของไทยเรานั้นปัจจุบันสามารถจัดการระบบนี้ได้ไหม ทัพฟ้าไทยเราควรต้องกังวลกับระบบป้องกันภัยทางอากาศระบบนี้ไหม ก็ฟังดูนะครับ เครื่องบินรบกับอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศมันเป็นของคู่กัน ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดในโลก มันก็ต้องมีโอกาสที่จะเจอกันอยู่แล้ว และผมก็ชอบตรงที่ว่า เค เอส หนึ่ง ซี ของกองทัพไทยเรามีใช้ ก็ย่อมรู้ดีว่ามันทำงานอย่างไร มีขีดความสามารถอย่างไร จุดเด่นจุดด้อยอย่างไร เอฟ สิบหก กองทัพไทยเรามีใช้ ก็ย่อมรู้ดี รู้ว่ามันทำงานอย่างไร มีขีดความสามารถอย่างไร จุดเด่นจุดด้อยอย่างไร รู้ว่าหากต้องเจอกับ เค เอส หนึ่ง ซี จะต้องทำอย่างไร เค เอส หนึ่ง ซี ของกองทัพกัมพูชามีใช้ ก็ย่อมรู้ดีว่ามันทำงานอย่างไร มีขีดความสามารถอย่างไร จุดเด่นจุดด้อยอย่างไร เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เครื่องบินรบ Gripen เอฟ ห้า ไทกรีส เอฟ เอ ห้าสิบ Alpha Jet กองทัพกัมพูชาไม่มีจึงไม่รู้ ถึงได้ยินได้แค่ฟังมาก็ไม่แน่ใจ นี่แหละว่าไทยเราอ่ะไม่ได้มีความเป็นกังวลใดๆกับระบบขีปนาวุธที่กองทัพกัมพูชานำมาประจำการ ซึ่งข้อมูลจำเพาะของระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ เค เอส หนึ่ง ซี หัวรบมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ความยาวอยู่ที่ ห้าจุดหก เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดสี่ เมตร ความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย เมตร ต่อวินาที ความเร็วเข้าสู่เป้าหมายสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ต่อวินาที ระยะยิง ห้าสิบ กิโลเมตร ระยะยิงต่ำสุด หนึ่งร้อย เมตร ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ เค เอส หนึ่ง ซี สามารถยิงได้ในระดับความสูง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ระดับความสูงต่ำสุดที่สามารถยิงได้ ห้าร้อย เมตร น้ำหนัก เก้าร้อย กิโลกรัม หรือ สองพัน ปอนด์ เครื่องยนต์เป็นมอเตอร์จรวด เชื้อเพลิงแข็ง ระบบนำทางนำทางด้วยเรดาร์กึ่ง active หรือระบบนำทางด้วยคำสั่งวิทยุ ระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชาเราเราก็จะเห็นติดตั้งบนรถบรรทุก หกคูณหก ก็ถึงบางอ้อกับกองทัพกัมพูชา ยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันภัยประเทศ อย่างมีนัยสำคัญ หากเทียบกับกองทัพไทยเราแล้ว ยิ่งห่างชั้นกันมาก เหมือนมวยคนละชั้นคนละรุ่นกัน คุณลักษณะที่โดดเด่นประการหนึ่งของระบบ เค เอส หนึ่ง ซี คือการใช้เทคโนโลยีเรดาร์แบบแบ่งเฟส ซึ่งก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าของจีน โดย เอช คิว สิบสอง เป็นระบบแรกที่มีการนำเทคโนโลยีเรดาร์นี้ใช้แบตเตอรี่ เค เอส หนึ่ง ซี ทั่วไปจะประกอบไปด้วยแผงเรดาร์ แผงแบ่งเฟส แบบแบ่งเฟส แบบพาสซีฟ หนึ่งแผงประกอบไปด้วยเครื่องยิง สี่ เครื่องที่ติดตั้งขีปนาวุธ สอง ลูกต่อเครื่อง และขีปนาวุธเพิ่มเติมอีก สิบหก ลูก บนรถบรรทุกบรรจุกระสุน พร้อมด้วยสถานีควบคุมและสั่งการ และหน่วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือเรียกกันง่ายว่ามีระบบเครื่องปั่นไฟในระบบ เค เอส หนึ่ง ซี เค เอส หนึ่ง รุ่นแรกใช้เรดาร์โจมตี เอส เจ สองหนึ่งสอง ซึ่งดัดแปลงมาจาก สามสิบ เอ็น หก อี หนึ่ง ของรัสเซีย ซึ่งสามารถติดตามเป้าหมายได้สูงสุด ห้าสิบ เป้าหมายในระยะทางสูงสุด ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร เค เอส หนึ่ง ซี ยังคงใช้เรดาร์ เอส สองร้อย จาก เค เอส หนึ่ง เอ แต่แท่นเครื่องยิงรางด้วยขีปนาวุธแบบยิงจากกล่องกระสุน ซึ่งชาวกัมพูชาเขาก็มาแสดงความคิดเห็นในกรณีที่มีสื่อของเขาได้เผยแพร่การรับมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ เค เอส หนึ่ง ซี ของเขาว่าของดีก็ควรซ่อนไว้เพื่อไม่ให้เพื่อนข้างบ้านของเขารู้มากนัก เอาจริงๆนะครับไม่มีใครเขาสนใจอะไรของข้างบ้านคุณหรอก หากคุณไม่มายุ่งไม่มาเคลมอะไรที่ไม่ใช่ของตนแล้วก็เที่ยวอ้างว่าเป็นของตนมันก็แค่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วมีอะไรเป็นของตนบ้างก็เท่านั้นเองเข้าใจดีก็เห็นเราอิจฉาแล้ว ไม่มีอะไรให้อิจฉาหรอกครับที่ผ่านมาก็ดูเหมือนเหมือนจะอิจฉาไทยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบกับมิตรประเทศของไทยที่ผ่านมาแล้วใครอิจฉาล่ะถึงขั้นเนี่ยร้องขอให้สหรัฐกลับมาซ้อมรบด้วยไม่มีอะไรให้เราได้อิจฉาจะดีใจด้วยซ้ำที่เห็นข้างบ้านจะมีการพัฒนาขึ้นนะการป้องปรามศัตรูก่อนที่พวกมันจะโจมตีเราเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดโดยเฉพาะกับประเทศไทยและเครื่องบินของเขา บอกตรงๆเลยนะครับไทยเรามีอาวุธที่ทันสมัยมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยหลายรุ่นหลายฝูงมีระบบป้องกันภัยทางอากาศมีเรือฟริเกตที่ทันสมัยมีขีปนาวุธฮาพูนมีจรวดไอริสชีที่ล้ำสมัยมีกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศที่แข็งแกร่ง แต่พวกเราก็มีไว้เพื่อป้องกันประเทศป้องกันคนที่คิดจะรุกล้ำอธิปไตยมีไว้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติและประชาชนชาวไทยมิได้มีไว้เพื่อกร่างหรือโจมตีข้างบ้านแต่อย่างใดหากข้างบ้านหลังนั้น ไม่คิดจะลุกล้ำเขตแดนลุกล้ำอธิปไตยของไทย เนื่องจากผมไม่เคยเห็นฝั่งไทยตีพิมพ์เลย ชาวสยามอิจฉาอาเจียนเป็นเลือด ไม่มีอะไรให้ชาวสยามได้อิจฉาบางสิ่งบางอย่างบางเรื่อง ตรงกันข้ามน่าสงสารด้วยซ้ำนี่ก็เป็นความคิดเห็นของข้างบ้านบางคนบางท่านที่มีทัศนคติต่อไทยเราแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงนี่แค่เขามีระบบป้องกันภัยทางอากาศของเขามาประจำการถ้าข้างบ้านเขามีอะไรเหมือนไทยเราเขาจะขนาดไหน